สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ โครงการที่ทาง ผมได้รับงบประมาณจากทางวชมาก็คือเรื่องระบบการเตือนภัยและก็แนวทางการป้องกันน้ำท่วมในเขตเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นระบบที่มีความจำเป็นสำหรับตัวเมืองเชียงใหม่มากนะครับ เป้าหมายที่เราคาดว่าจะได้รับก็คือว่าเราสามารถจะลด ค่าใช้จ่ายภาครัฐลงไปได้นะครับ โดยที่เราจะช่วยพื้นที่น้ำท่วมลงไปได้เจ็ดตำบล ความเดือดร้อนจากน้ำท่วมของประชาชนเนี่ยจะลดลงประมาณ หนึ่งหมื่น ครัวเรือน แล้วก็สามารถจะลดค่าใช้จ่าย ของภาครัฐที่ใช้ในการชดเชยเยียวยาต่างๆไปได้เนี่ยเก้าสิบล้านบาทนะครับ นี่เป็นเป้าหมายที่วางไว้ สภาพน้ำท่วมของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีบันทึกเอาไว้นะครับ มีการเสียหายและการขยายตัวของน้ำท่วมไป ทั่วประมาณร้อยตารางกิโลเมตรทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก สิ่งที่เราจะทำก็คือโจทย์ที่เรารับทราบว่าระบบเตือนภัยเนี่ยถ้ามีประสิทธิภาพและประชาชนเชื่อถือเนี่ย สามารถที่จะลดความ เสียหายจาก ภัยพิบัติเนี่ยได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เพราะฉะนั้นการพัฒนาระบบเตือนภัยน้ำท่วม ที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นโจทย์สำหรับงานวิจัยคราวนี้ครับ ในงานวิจัยคราวนี้เราจะแบ่งงานออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกคือการพัฒนาระบบเตือนภัยน้ำท่วม และที่สองคือหาแนวทางป้องกัน น้ำท่วม ตามมาตรการต่างๆให้กับจังหวัดเชียงใหม่ ผมขอนำเสนอในส่วนของส่วนแรกก็คือ การพัฒนาระบบเตือนภัยน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ เน้นที่มีประสิทธิภาพครับ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และเครือข่ายเนี่ยนักวิจัยเนี่ยจะรวบรวมองค์ความรู้ ต่างๆเนี่ยจากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยครับทำการพัฒนาระบบขึ้นมา โดยที่ระบบเตือนภัยน้ำท่วมมันจะประกอบด้วยหนึ่งระบบพยากรณ์ล่วงหน้าที่ให้เวลามากพอและแม่นยำ อันนี้สำคัญครับ เพราะว่า ประชาชนจะเชื่อถือหรือไม่ อยู่ที่เขามีเวลาเตรียมตัวมากหรือมากหรือไม่ และก็แม่นยำหรือไม่ครับ หลังจากเรามีการพยากรณ์ล่วงหน้า แม่นยำแล้วเนี่ยอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งแม่นยำมากเลยเนี่ยครับให้ประชาชน ประชาชนจะรับทราบได้ว่าน้ำจะเข้ามาในพื้นที่เขตเมืองเนี่ย ด้วยระดับสูงเท่าไหร่ในแม่น้ำปิง นอกจากนี้แล้วสิ่งที่เราบอกประชาชนแล้วยังไม่พอครับ เราต้องสร้างนวัตกรรมสนับสนุน ให้ประชาชนทราบว่าถ้าน้ำระดับนี้แล้วเนี่ย เขาจะเจอน้ำท่วมขนาดไหน คนที่ไม่ได้อยู่ในเขตน้ำท่วมก็ไม่ต้องทำอะไร ส่วนคนที่อยู่ในเขตน้ำท่วมต้องรู้ครับว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดไหน โดยที่เราจะมี flood map แสดง พื้นที่แผนที่ของน้ำท่วม มี flood mark ที่แสดงระดับความสูงของน้ำท่วมที่เกิดสูงสุด เพื่อจะประชาชนจะได้เตรียมตัวในการยกของหรือว่าย้ายรถต่างๆ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดทั้งการเตือนภัยและก็การมีเครื่องมือสนับสนุนเนี่ยจะถูกส่งต่อไปที่ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีผู้ว่าเป็นประธานและหน่วยงานเนี่ยอยู่ในร่วมในคณะ กรรมการ ซึ่งเป็นมีคนมีอำนาจในการบัญชาการเหตุการณ์น้ำท่วม ได้ ขณะเดียวกันก็ส่งไปที่ เจ เอ ซี ข่าวส่วนกลางส่วนการประสานร่วมของจังหวัดเชียงใหม่ที่ส่งไปที่ทางภาคส่วนต่างๆ เพราะฉะนั้นหน่วยงานในพื้นที่ต่างๆและประชาชนและคณะทำงานต่างๆจะรับข้อมูลจาก โครงการไปช่วยในการส่งเสริมในการเตือนภัยนะครับ นี่เป็นภาพขยายนิดนึงว่าเราทำระบบพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยเราแบ่งเป็นสองเฟสอันแรกเป็นเฝ้าระวังก่อนอันนี้เตือนแบบคร่าวๆดูข้อมูลจากอุตุนิยมวิทยามาบอกว่าอีก สี่ห้า วันจะมีความเสี่ยงนะแต่พอเมื่อฝนตกลงมาแล้วเนี่ยจะใช้ระบบ พยากรณ์แบบแม่นยำแล้วครับจะใช้ทั้ง โครงข่าย neural network หรือว่าพวก machine learning ต่างๆมาช่วยด้วยนะครับในการเตือนภัยให้แม่นยำเลย หลังจากเตือนภัยแล้วเนี่ยประชาชนจะรับทราบข้อมูลแล้วเนี่ยก็จะมีเครื่องมือสนับสนุนในการคือแผนที่น้ำท่วมซึ่งมีหลายประเภทเลยในนั้นนะครับหลักน้ำท่วม flood mark ต่างๆซึ่งพวกนี้จะปรากฏอยู่ในระบบสารสนเทศให้ประชาชนสามารถดูได้ผ่านออนไลน์ได้เลย นี่เป็นตัวอย่างที่เราได้ทำขึ้นมาบ้างแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่ว่าได้ทำขอบเขตน้ำท่วมขึ้นมานะครับ flood map บางส่วน flood mark จะเห็นว่า ห้าพัน จุดในเขตเมืองเชียงใหม่กำลังจะ ติดตั้งนะครับ flood pole ก็จะมีอยู่ นี่เป็นตัวอย่างแผนที่น้ำท่วมแต่ตัวนี้ตัวเก่านะครับตัวใหม่ทาง งานวิจัยโครงการจะทำใหม่ขึ้นมาโดยใช้ฐานของปีหกเจ็ดที่น้ำท่วมใหญ่ และจะปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวเก่าที่ใช้งานอยู่ ก็เป็นของ ผมเองนี่แหละครับที่ทำขึ้นมาให้จังหวัดเชียงใหม่เมื่อหลายปีที่แล้ว ตัวนี้ตัวใหม่ครับ flood mark ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลย ห้าพัน จุดที่กระจายไว้จะพบว่า flood mark แสดงถึงระดับความสูงเทียบกับพื้นผิวถนน ที่คนอยู่เพราะฉะนั้นประชาชนจะรู้ครับว่าถ้าน้ำท่วมขนาดห้าเมตรสามสิบตามของสถานี พี หนึ่ง ที่เรารู้จักกันดีนะครับเมื่อปีหกเจ็ดเนี่ยบ้านเขาจะท่วมสูงขนาดไหนอันนี้จะรู้หมดเลยครับจะติดตั้งกระจายไว้ทั่วเลยครับ ห้าพัน จุดแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปขยายผลเป็นระบบสารสนเทศ เป็นเฉดสีต่างๆใน flood map อีกทีหนึ่ง flood pole เช่นเดียวกันครับ ของเราจะทำการปรับปรุง flood pole ตัวเดิมครับให้ทันสมัยและข้อมูลถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง flood pole เป็นที่รู้จักของทั้งประเทศแล้วจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าระบบสนับสนุนการเตือนภัยนวัตกรรมเป็นตัวที่เป็นต้นแบบให้ที่อื่นนะครับเราเป็นตัวที่ดีที่สุดในประเทศครับตอนนี้ ถัดมาเป็นเรื่องของแนวทาง ป้องกันน้ำท่วมที่เราจะวางแผนไว้ในระยะแรกเนี่ยครับ มาตรการป้องกันน้ำท่วมประกอบด้วยสองอย่างครับคือหนึ่ง ใช้สิ่งก่อสร้างและไม่ใช้สิ่งก่อสร้าง ใช้สิ่งก่อสร้างประกอบด้วยพวกอ่างเก็บน้ำพวกพนังกั้นน้ำ การขุดลอกนะครับ เส้นทางเส้นทางบายพาสอ้อมเมือง ปรับปรุงระบบระบายน้ำต่างๆและไม่ใช้สิ่งก่อสร้างก็คือการให้ความรู้ ประชาชนการปรับตัวอยู่ในสภาพน้ำท่วม การพยากรณ์เป็นต้นครับซึ่งตรงนี้ครับโครงการวิจัยนะครับจะทำการคัดเลือกโครงการที่ จากหน่วยงานต่างๆบูรณาการร่วมกันแล้ววิเคราะห์ครับ เพื่อจะดูว่าโครงการไหนเหมาะสม นำเสนอไปที่สช.จังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานต่อไปอันนี้เป็นโครงการวิจัยที่จะทำดำเนินการในปีนี้นะครับ ล่าสุดครับหลังจากเราทำงานบางส่วนแล้วเนี่ย เราก็ได้ทำโครงการเร่งด่วนซึ่งจังหวัดร้องขอมาให้โครงการวิจัยช่วยดูซะก็ว่า ระยะเร่งด่วนจริงๆเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ควรทำอะไรอันนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อตอน อ่าผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ เราได้ทำการหา pain point และ solution ระยะสั้นเลยก็คือเราพบว่าน้ำปิงเนี่ยตะกอนเยอะมากแล้วก็มีฝายหินทิ้ง ที่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนื่องจากว่ามันมีประตูน้ำคอยทำหน้าที่แทนให้แล้วเนี่ยขวางทางน้ำอยู่ ก็เลยมีมาตรการ pain point ก็เราพบว่าต้องรื้อ ฝายออกแล้วก็ทำการขุดลอกแม่น้ำการขุดลอกเนี่ยขุดเอาดินตะกอนทรายออกไปจากแม่น้ำนะครับไม่ได้แปะเอาไว้เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น solution ที่เราได้ก็คือเราได้งบปีหกแปดนะครับรัฐบาลเห็นความสำคัญของโครงการ ก็เลยอนุมัติงบมาสามร้อยกว่าล้านครับในการให้ขุดลอกและรื้อฝาย ส่วนในปีต่อไปหกเก้าเจ็ดศูนย์เราจะทำการขุดขยายเพิ่มเติมส่วนนี้จะอยู่ในโครงการเราที่จะทำแผนให้ต่อไปนะครับ นี่เป็นการดำเนินการที่ผ่านมาของเรา นี่คือขุดลอกเริ่มไปแล้วนะครับใกล้จะเสร็จอีกสักปลายปีคงจะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นการขุดขยายในอนาคตครับขุดขยายก็เราพบว่าข้างแม่น้ำปิงครับจะมีพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งนั้นเลย ซึ่งเรามีแผนการที่จะทำขยายน้ำปิงให้ไม่น้อยกว่าเก้าสิบเมตรเพื่อจะรองรับอัตราการไหลได้ถึงแปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะทำให้ไม่เกิดน้ำท่วมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าทำได้เนี่ยก็เป็นโครงงานยากหน่อยแต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่มุ่งมั่นที่จะทำตัวนี้เพราะว่า ตอนนี้ส่วนราชการใหญ่ๆเช่นกองบัญชาการตำรวจภาคห้าที่อยู่ข้างแม่น้ำทั้งหมดตรงนี้นะครับก็จะยินยอมย้ายแล้ว ตัวนี้จะใช้เวลาหลายปีหน่อยเพราะใช้เวลาในการต้องมีการฟ้องร้องทางกฎหมายไปด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลผลิตของโครงการที่เราจะทำเมื่อเราเสร็จโครงการเนี่ยวันนี้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งผมเป็นกรรมการอยู่ในกองบัญชาการของอำนวยการด้วยเนี่ย ก็ได้เอาผลผลิตของเราเนี่ยไปใส่ไว้ใน เอส โอ พี ของจังหวัดเรียบร้อยแล้วและสั่งปฏิบัติการมาแล้วก็คือก่อนเกิดภัยระหว่างหลังเกิดภัยตัวตัวหนังสือสีแดงนี่เป็นผลผลิตของโครงการเราครับนำเข้าไป ใช้ ทั้งปัจจุบันและในอนาคตนะครับ สุดท้ายเลยก็คือแนวทางแนวคิดเบื้องต้นที่ผมคิดขึ้นมาเพื่อรับการประเมิน เอส แอล ไอ เนี่ยของระบบของเราเนี่ยผมทำเป็นสองอย่างครับหนึ่งเราจะลดค่าใช้จ่ายค่าเสียหายของประชาชน อันที่สองคือลดรายจ่ายภาครัฐครับประชาชนได้ชัดเจนก็ว่าการลดลงอย่างนี้ครับมันจะทำให้ตัว ตัวของ ค่าใช้จ่ายลดลงโดยการที่ลดจมน้ำน้อยลงแน่นอนความเสียหายทรัพย์สิน ของประชาชนก็จะน้อยลงเพราะเขาจะยกของขึ้นสูงเหนือระดับน้ำที่จะท่วมได้จาก flood mark ที่เราให้ไว้นะครับ แล้วเขาตัดสินใจพบได้เร็วเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็หลังจากเราทำแนวทางดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ความรุนแรงของภัยน้อยลง ระดับน้ำท่วมน้อยลงก็จะทำให้ จำนวนบ้านเรือนที่เสียหายจากน้ำท่วมลดลง ความเสียหายของประชาชนก็น้อยลงไปด้วยส่วนภาครัฐแน่นอนครับเมื่อ ความเสียหายจำนวนและบ้านเรือนน้อยลง ค่าใช้จ่ายเยียวยาภาครัฐซึ่งประกอบด้วย ค่าชดเชย เก้าพัน บาท และค่าล้างโคลน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ก็ลดลงไปด้วย ที่สำคัญครับ ภาครัฐเองถ้ามีระบบเตือนภัยที่ดีเนี่ย การอพยพคนออกไปก่อนที่น้ำจะมาเนี่ย จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการเตรียมอาหารขนส่งอาหาร และใช้เครื่องจักรในการเรือหรือยกยกสูงเข้าไปช่วยในโอกาสที่น้ำท่วมแล้วตัวนี้นะครับ รวมถึงลดค่าเสียหายทางสาธารณูปโภคของภาครัฐ และการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคสามารถที่จะ ปรับปิด หรือว่ายกมิเตอร์ไฟฟ้าขึ้นเหนือระดับน้ำท่วมจาก flood mark ที่เรามี อันนี้เป็นผลผลิตของงานเราที่จะเข้าไปอยู่ในนั้น ซึ่งแน่นอนครับสุดท้ายก็คือน้ำท่วมเนี่ยไม่สามารถยับยั้งไม่ให้เกิดได้ แต่เราสามารถเตรียมการรับมือได้ครับ ซึ่งโครงการของเราก็จะไปสอดรับกับ นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ที่บอกว่าจะเร่งต่อยอดระบบเตือนภัยให้ทันท่วงทีนะครับ ซึ่งวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ เอาตัวนี้เป็นนโยบายเร่งด่วน เพราะฉะนั้นโครงการ ระบบเตือนภัยน้ำท่วม จังหวัดเชียงใหม่ และแนวทางป้องกันน้ำท่วมตัวนี้ถึงเป็นระบบที่ทางจังหวัดจะนำไปใช้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ